สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีซ โดยเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสปอยมังงะวันพีซในตอนที่ เก้าแปดเก้า โดยในวันนี้ก็จะมีสปอยหลุดมาเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมถ้าเกิดว่ามีสปอยเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะนำสปอยเพิ่มเติมมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกัน และสปอยในตอนที่ เก้าแปดเก้า ที่หลุดมาในวันนี้ ก็จะมีการหลุดชื่อตอนมาประมาณว่า มังงะวันพีซในตอนที่ เก้าแปดเก้า นั้นจะมีชื่อตอนประมาณว่า ฉันไม่รู้สึกว่ากำลังจะพ่ายแพ้เลย และเนื้อหาในตอนนี้ก็จะได้มีการบอกว่า กลุ่มนัมเบอร์สามคนที่ยังไม่เคยปรากฏตัวออกมา ในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้เผยโฉมหน้าออกมาโดยที่มีบิ๊กมัมเนี่ยบอกว่ากลุ่มนัมเบอร์นั้นเป็นผลงานที่ล้มเหลวจากพังฮาศาสตร์ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะได้มีการคุยกันนะว่าที่พังฮาศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปคนมีเขา แต่ว่าในตอนนั้นเราก็ไม่ได้สนใจและเนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้บอกนะฮะว่าสัญลักษณ์ที่ปรากฏที่พังฮาศาสตร์นั้นคือสัญลักษณ์อะไรกันแน่ แต่ว่าในสปอยในตอนนี้บิ๊กมัมเนี่ยก็ได้พูดออกมาเองนะฮะว่าแท้ที่จริงแล้วกลุ่มนัมเบอร์นั้นคือผลงานที่ล้มเหลวที่เกิดจากการทดลองที่พังฮาศาสตร์ซึ่งจากเนื้อหาที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าซีซ่าเนี่ย ก็จะได้มีการทดลองเรื่องราวเกี่ยวกับคนยักษ์ แต่ว่าถึงแม้ว่าสปอยจะหลุดมาแบบนี้แต่ก็ยังไม่ได้มีการบอกนะฮะ ว่าการทดลองที่ล้มเหลวจากพังฮาศาสตร์มันเกิดจากการทดลองของเวก้าพังหรือว่าซีซ่ากันแน่ และจากตอนที่แล้วที่แฟรงกี้และก็บุ๊กนั้นได้ปรากฏตัวขึ้น ในสปอยในตอนนี้ก็ได้มีการพูดถึงนะว่าแฟรงกี้แล้วก็โรบินเนี่ยทั้งคู่นั้นได้ทำการต่อสู้ร่วมกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการบอกนะว่าศัตรูนั้นเป็นใคร ส่วนทางด้านลูฟี่ที่เจอกับบิ๊กมัมก่อนหน้านี้ หลังจากที่แฟรงกี้กับบุ๊กนั้นขับรถชนหน้าบิ๊กมัมนะฮะลูฟี่ก็เลยได้โอกาสแล้วจะขึ้นไปต่อสู้กับไคโด แต่ว่าจู่ๆคิงแล้วก็ควีนนั้นก็ได้เข้ามาหยุดลูฟี่เอาไว้ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้มันก็น่าสนใจนะว่าซันจิเนี่ย หลังจากที่เขานั้นถูกคิงโจมตีแล้วเขาหายไปไหนกันแน่เพราะว่าจู่ๆคิงในตอนนี้เขานั้นก็ได้โผล่มาขวางลูฟี่เอาไว้ซะงั้น และในตอนท้ายของมังงะในตอนที่ เก้าแปดเก้า สปอยในตอนนี้ก็ได้มีการบอกนะว่าในตอนท้ายเนี่ยกลุ่มหมวกฟางทุกคนก็ได้มารวมตัวกันครบที่นั่น และนั่นก็น่าจะหมายความว่าซันจิเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นอะไรด้วยนะฮะ แล้วก็สปอยสุดท้ายที่หลุดมาแล้วก็หลายๆคนน่าจะอยากรู้เนี่ย นั่นก็คืออาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด โอเคและเนื้อหาสปอยวันพีชในตอนที่ เก้าแปดเก้า นั้นก็จะมีประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ